เป็นไงพี่มอสแดดแห้งบ่อยู่นี่
อ่ะ
แห้งจ่ายวินเลย
โอ้แดดให้ดีแดดดี
ฮะ
<laughs> มาแหม่พี่ทิ้ง
มาแม่มาแม่ยัง
เอาเอายางยางเอา
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ฮะ
จะไปใส่จะได้ใส่
ถ่ายรูปอยู่นี่กับพี่แม็กเนี่ย
เออให้ลูก
เนี่ยประตูทางเขาเนี่ย
ศิษย์เก่า
หนึ่งสองสาม
ศิษย์เก่าสามารถพยัคฆ์อรุณ
โอเคค่ะ จอดรถเสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้าไปกินกาแฟก่อนเลย
กาแฟยังไกล
มีอะไรมั่งเนี่ย
ไล่ไกรศิลภพ
ไล่ไกลศิลภพ มีร้านกาแฟไม้ไผ่จุดถ่ายรูป
ร้านกาแฟไม้ไผ่
มีลานจอดรถ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวส้มตำ สุขาชายหญิง นี่ไป
ค่ายมวย
ค่ายมวยแล้วก็รีสอร์ทโคกหนองนาร้านอาหารกลางน้ำ
ไอ้นั้นไม่รู้
อุ๊ย
ไล่ไกลศิลภพครับ
ที่
สวยครับเป็นไม้ไผ่ บรรยากาศน่ามานั่งดื่มกาแฟครับ
ที่รักวันนี้
บรรยากาศ ภายนอก สวยงามครับ
วันนี้พี่พาใครมากินกาแฟ
พาลิงลม
<laughs>
พาลิงลมมากินกาแฟ
เออ ไป
ยังไม่ได้เดี๋ยวอยู่ท้ายไหนโอ้ยยังไม่ เออ เอายัง
พาลิงลมพะนะ
เออ นี่ครับ
อุณหภูมิร่างกายปกติ อุณหภูมิร่างกายปกติ รักเมื่อกี้พี่บอกว่าพาใครมากินกาแฟนะ
ให้หรอ
ลิงลม <laughs> โอ้พาที่รักมากินกาแฟด้วยไม่ได้พามาหนูพาพี่มา
ไปดูข้างหลังก่อนหนูดูในเพจนะสวยมากนะถ่ายรูป
เออ
สวยมาก ไม่ได้เดินลงสวยๆ
เป็นแน่เลยวะ
เอ๊ะนั่นไง คุณหลังงามกระดอ
ถอยหลัง โอ้ยเกือบรุด
โอ้โห
นึกว่าฝนตก
โอ้ยสวยจัง
อืมมุมนี้ก็น่านั่งกินกาแฟอยู่นะที่รัก
ใช่ค่ะ
มันเปียก
นะ
มันก็เย็นดีอยู่
มันเปียก
มันก็สวยไงนั่งถ่ายรูปแป๊บเดียว
เอามุมเลย
นู่นแล้วก็ แล้วก็ สะพานไม้ไผ่ ย่างเขาไปกินเขาอยู่หุ่น มันบอกนี่ถ่ายรูปถ่ายรูปงามๆกันทั้งนั้นเลย
เป็นที่
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายอะไรสวยสวยอยู่ น่ามานะครับใครผ่านมาด่านมะขามเตี้ยที่เมืองกาญแวะเข้ามากินกาแฟอร่อยครับ
มีกาแฟ มีอาหาร
มี
แล้วก็มียิมมวยมี
รีสอร์ทยิมมวย
อ่า รีสอร์ท แล้วก็ตอนเราถ้าเราพักรีสอร์ทที่นี่นะคะ ตอนเช้าอ่ะตื่นมาปุ๊บเล่นน้ำได้เลย
น้ำเล่นได้อยู่
เล่นน้ำได้ เล่น
เล่นกุ้งมัน
ถ้าไม่กล้าเล่นคนเดียว
กุ้ง กุ้งมันตอดเลย
ตอนก็ว่าเป็นหยังเรื่องของกุ้ง
กุ้งนี่ปีใหม่นี่ก็จับกินได้นะกุ้งแม่น้ำเยอะมากเลยที่หน้าสระเนี่ย
ปล่อยไว้กี่แสนตัวครับ
โอ้เกือบเกือบแสนนี่ถ้าเลี้ยงเอาไว้นี่ตอนนี้ถ้าโตนี่กินไม่ทัน
พี่แล้วเป็นเราเป็นลูกค้า สมมติว่าเราเป็นลูกค้าเงี้ย เราเราพักที่นี่
อ่า
แล้วเรามีเบ็ดมา
ก็ได้อยู่
เรากินได้เหรอ
กินได้ตกมากินได้
เราเราต้องแจ้งเจ้าของที่พักไหม
เจ้าของไม่หวงเจ้าของที่นี่คุณต้อมคุณ
แต่ค่า
จริงนะ
เก๋ไม่หวง
และค่าห้องเพิ่มไหม
แล้วมัน
ไม่เพิ่ม
หนูเห็นไอ้นี่ หนูเห็นมีสวนผัก
สวนผัก
สวนแตงถั่วบวบ
ไข่
ไข่ไก่เป็ดมีหมดเลยอะ
ไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เป็ดมีปลามีกุ้งมีทุกอย่างละมาตรงนี้คือใช้ได้หมด
แล้ว หมายถึง
แต่ห้ามขนกลับบ้านนะเอามากินที่นี่ห้ามขนกลับบ้าน
<laughs> เฮ้ย คือถ้าเราไปเจอนู่นอะเราอยากกินแบบไข่สดๆ หนูหยิบมา แล้วเอามาเอามาที่ครัวขอลวก
อ่าได้ ได้
ไข่ลวกตอนเช้าได้ไหม
ได้หมด
ฟรีเหรอ
เพราะเจ้าของที่นี่ใจดีอยู่
ฟรีเหรอ
ฟรีดิไม่โอ้โหไข่แค่ใบสองบาทแล้วนี่เลี้ยงฟรีไข่กินฟรีครับดีไม่ดีกลางคืนนะขโมยเป็ดไปลาบได้ด้วย
<laughs>
<laughs> มีหลายคนแล้วที่ขโมยเป็ดไปลาบอ่ะ
พี่ร้านก็ตกลงเราจะ วันนี้พี่จะรอหนูไหมหนูกินกินกาแฟแล้วก็เดี๋ยวหนูพักกลางวันแล้วก็ช่วงบ่ายหนูจะมาซ้อมมวย
ได้
รอหนูนะ
ก็คืนนี้เราก็นอนนี่เลย
พี่รีบไหมคือถ้าพี่รีบอะที่นี่เขาให้ไปใส่นวมแต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปได้นะเฉยๆ
ได้หมดก็คืน
ไม่ต้องพักก็ได้เนี่ย
เรานอนนี่ดีกว่าไม่รีบไม่รีบพรุ่งนี้ไม่มีอะไร
พี่รีบปะล่ะ อ๋อได้พรุ่งพรุ่งนี้จะได้ขโมยเป็ดเขากินด้วย
เออ <laughs> อ่ะไปไป
อุ้ยสวยหนูขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะเนี่ยตรงนี้สวยมากเลย
อืมอืมนะ
หมดบอกพิษบ่วะหมดบอกว่าหมดขอถ่ายรูปแป๊บนึงตรงนี้สวยหมดจิถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะสรุปหนูเป็นคนถ่าย
อ่า
เอาถ่ายให้หมดแน่
ไปเอา
กดเลยนะคะกดตรงนี้เลยนะคะเฮ้ยข้างบนอย่าขาดนะกด
<laughs> ลองไว้
ไหลเลยตรงเนี้ยพี่ว่าเหมือนอะไรพี่รัฐมันหนูว่ามันเหมือนเหนือพวกเชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ย
มันบ่คือหรอ
ไม่มีหมอกก็ทำให้มีหมอกได้พี่ดูดิ
อืมเป็น
หมวก
สวยมากเลย
ไอน้ำเขาเรียกไอน้ำ
ไอ้น้ำ
ไอน้ำไอน้ำ
อืม
สวยมากค่ะ
ก็ดียืนตรงนี้ก็เย็นดีอยู่
เมื่อกี้ฝนมันตก
อืม
นี่ครับ ไกรศิลภพ ร้านกาแฟไม้ไผ่ไกรศิลภพ
ที่รัก
Boxing Gym ครับ
กินตรงนี้เลยนะที่รัก
นะครับสนใจมา
เช็คอินตรงนั้นเหรอ
อืม
เที่ยวชมได้ครับ ที่ด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อ๋อมีกล้องมีกล้องไว้เห็นยังวะใส่โทรศัพท์ถ่ายเนี่ย อืมที่รักพี่ยืนตรงนี้แล้วพี่ตั้งตั้งการ์ดให้หนูได้ไหมวางแก้วก่อน โต๊ะเยอะแยะวางตรงไหนได้หมดเลยค่ะ ตั้งการ์ดเลย
ค่ายมวยอันนี้มีค่ายมวยเลยให้จ้องมวย
อุ้ยสวยจังพี่มาศ
อ๋อให้จ้องมวยเพราะมันมีค่ายมวยใช่ไหมจะได้รู้ว่าเราเป็นนักมวย
แม่ ใช่ น่ารักมากเลยค่ะ หนูรักพี่นะ โอเคค่ะเราสั่งกาแฟไว้เดี๋ยวไปเอาดีกว่า
อืมไป ไปเดี๋ยวกินกาแฟอยากกินอะไรก็สั่งเอา
มีเอสเปรสโซ่ใช่ปะ
ฮะ
เอสเปรสโซ่เย็นมีปะ
นี่ อ้าวจริงเหรอคะ
นี่ครับบรรยากาศในร้านกาแฟไกรศิลภพ
เชิญเลยครับ
เอามือลง เอามือลง
นี่ครับลิงลม สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับตอนนี้มาเสิร์ฟกาแฟที่ร้านไกรศิลภพ Boxing Gym เองเองมาเสิร์ฟกาแฟตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
เองมาเสิร์ฟกาแฟที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อวาน
ฮะ
เมื่อวาน
เองอยู่นี่กี่เดือนฮะคุยกันดิ
เฮ้ย
ลิงลม
เอามาอยู่นี่ใช่ไหม
อ่าอยู่นี่ เห็นมาเสิร์ฟเนี่ยเสิร์ฟกาแฟอยู่
มาได้อยู่กี่เดือน ฮะ เอาเดี๋ยววันนี้พาโลตัสไปซื้อของก่อน
โอ้ให้มึงอยู่สองเดือนเลย
แถมให้เหรอ
อืม
กาแฟไกรศิลภพ
เดี๋ยวบอกให้แม่มึงลาออกจากโรงเรียนมาอยู่นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อใส่กางเกงนี่แล้วด้วยเนาะ
มาเสิร์ฟใส่กางเกงเสิร์ฟกาแฟ
เสื้อทับไหนสิให้รู้ว่าเออย้ายสโมสรแล้ว
อืมหลวงปู่บอกให้แม่มึงย้ายมานี่เลย
เออย้ายค่ายแล้วเออ
นี่กี่เดือนนะเนี่ย
สองเดือน
ฮะ
สองเดือน
สองเดือน ซ้อมอยู่นี่นะ
ค่ะ
ไม่มีไข่กลับเลยเด้ไก่โดนหมากัดอะไปสี่สิบกว่าตัว
ฮะ
ค่ะ
เออไก่
ไข่